สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู ขออนุญาตนำเรียนเนื่องจากบริการของผมนั้นมีมากมายหลากหลาย ทั้งในเรื่องของการดูดวง ดูฮวงจุ้ย พิธีกรรม ตั้งชื่อ ตั้งชื่อกิจการ ตั้งชื่อสินค้า พร้อมออกแบบโลโก้ ท่านใดสนใจใช้บริการ แนะนำดูข้อมูลเบื้องต้นได้ในเพจ อาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู หรือถ้าต้องการทราบขั้นตอนเงื่อนไขการใช้บริการให้ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หรือแอดไลน์สมเจตแสง คุณกฤษณีกับคุณยุ้ยพร้อมให้ข้อมูลบริการสำหรับทุกท่านครับ ราศีเมถุน ได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม หรือวางดวงดาวผูกดวงลัคนาสถิตราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน เป็นผู้ที่มีความฉลาดหลักแหลม ถนัดใช้ความคิดใช้สมองมากกว่ากำลัง ปรับตัวเข้ากับผู้คนและสังคมแวดล้อมได้ง่าย ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไฮโล ไม่ใช่ สังคมไฮโซ หรือสังคมโลโซ อยู่ได้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใคร ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้ายังอยู่ในเรือนมรณะ ราศีเมถุนท่านใดไปเห็นว่าเศรษฐกิจไม่ดี ลงทุนอะไรไม่น่าจะมีกำไร ดูท่าว่าจะไม่มีอนาคต เอาเวลาไปเรียนต่อดีกว่า แนะนำครับว่าอย่าเสียเวลาเปล่า เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นหมายความถึงการศึกษา เมื่อดาวพฤหัสเข้าเรือนมรณะ มรณะแปลว่าความตายหรือมองไม่เห็น ก็เรียนไปอาจจะเรียนไม่จบ แล้วราศีเมถุนที่อยู่ในช่วงวัยศึกษาเล่าเรียน กำลังจะจบแลไม่จบแล แนะนำให้ตั้งใจใช้ความพยายามมากกว่าปกติ สองหรือสามเท่านะครับ ไม่อย่างนั้นก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน ดาวดวงนี้ยังหมายถึงผู้ใหญ่เจ้านายผู้อุปถัมภ์จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ผู้หญิงหรือถือเสมือนผู้หญิงที่เป็นราศีเมถุน สวยน่ารักดูดีก่อนหน้านี้มีแต่คนอุปถัมภ์อยากได้รถมีคนซื้อให้ดาวให้อยากได้บ้านก็มีคนซื้อให้จัดสรรให้เงินขาดมือก็มีคนแย่งกันยื่นให้แต่พอตอนนี้ติดต่อใครมีแต่คนกดสายทิ้งเช้าขึ้นมาส่งรูปไปทักทายพิมพ์คำว่าสวัสดีส่งสติกเกอร์คิกขุไป อ่านแต่ไม่ตอบแล้วเขาก็ผ่านบล็อกเอาด้วย และผมก็เคยเรียนเตือนไว้แล้วว่า ญาติผู้ใหญ่ของท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตทั้งหมดทั้งหลายนี้ ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวเลยครับ ส่วนราหูหมายเลขแปดตัวแทนของไหวพริบปฏิภาณเดินเข้าเรือนวินาศส่งผลให้ชาวราศีเมถุน ถึงจะเป็นผู้ที่ชอบใช้ความคิดเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแต่รอบนี้ทำอะไรทุกอย่างหลายครั้งขาดความระมัดระวังขาดความละเอียดรอบคอบผิดพลาดเสียหาย อีกทั้งตำแหน่งดวงดาวนี้ยังส่งผลให้ท่านเป็นคนเชื่อคนง่ายไว้ใจคนที่ไม่ควรไว้ใจ ช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวตัวตนคือดาวพุธหมายเลขสี่ยังเดินเข้าไปในเรือนมรณะเช่นเดียวกับดาวพฤหัสบดีทำให้ช่วงนี้กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ แล้วกลางวันเนี่ยครับ ไม่ค่อยกระตือรือร้น แต่พออาทิตย์จะตกดินเมื่อไหร่ตาสว่างปั๊บ ดาวตัวตนอยู่เรือนมรณะจะส่งผลให้ทำงานกลางคืนและมีความสุขได้งานมากกว่าทำงานกลางวัน และยังทำให้พี่น้องชาวราศีเมถุนมีปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตก ปรึกษาพูดคุยกับใครไม่ได้ด้วย วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดาวอังคารหมายเลขสามซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และดาวเจ้าเรือนอริ โคจรเข้าเรือนวินาศอีกดวงหนึ่งพี่น้องชาวราศีเมถุนจะมีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการงานที่ต้องตัดสินใจยกตัวอย่างนะครับบริษัทหน่วยงานที่ท่านร่วมงานเนี่ยหุ้นส่วนพนักงานขัดแย้งแตกแยกกันรุนแรงเขาแบ่งกันเป็นสองก๊กสองเหล่า และทั้งสองก๊กสองเหล่าเนี่ยต้องการได้ท่านมาเป็นพวก ซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยล้วนแต่มีบุญคุณด้วยกันทั้งสิ้นแต่ละฝ่ายมีข้อดีข้อเสียที่ไม่ได้แตกต่างกันเขาเนี่ยบังคับให้ท่านต้องตัดสินใจ อย่างที่ผมนำเรียนแล้วครับว่า ดาวตัวตนอยู่มรณะร่วมกับดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าท่านจะตัดสินใจผิดพลาดเลือกผิดข้างเลือกคนผิด ไอ้คนที่เขาไปแล้วรุ่งเนี่ยท่านไม่เลือกท่านเลือกคนที่ไปแล้วร่วงชีวิตของท่านเลยถอยหลังเข้าคลองเล็กน้อย กระทั่งหลังวันที่เก้าล่วงแล้วดาวตัวตนขยับมาดีขึ้นกำลังใจของชาวราศีเมถุนจะกลับมาและค่อยๆคลำทางค้นหาทางออกกับตัวเองแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทีละเปราะครับ สถานการณ์การเงินครึ่งแรกของเดือนมีนาคมนักลงทุนชาวราศีเมถุนไม่ว่าท่านจะลงทุนหุ้นทองคำหรือบิตคอยน์ต้นเดือนแนะนำให้ท่านชะลอการลงทุนถ้ายังยื้อต่อลุยต่อเจ็บตัวแน่นอน สำหรับชาวราศีเมถุนผู้ทำการค้าอาชีพอิสระรวมทั้งมนุษย์เงินเดือนและบุคคลทั่วไปการเงินช่วงต้นเดือนฝืดเคืองเช่นเดียวกัน อาจจะถึงขั้นต้องนำเงินเก็บทรัพย์สินเก่าออกมาใช้แต่พอล่วงพ้นวันที่สิบไปแล้วสถานการณ์จะดีขึ้น โดยจะได้เงินมีรายได้จากการทำงานและเกิดจากการแก้ไขปัญหาความผิดพลาดของตัวเองสำเร็จล่ะครับ ส่วนในเรื่องของความรักและครอบครัวไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่ มักจะมีคำพูดเหน็บแนมแบบเจ็บๆซ้ำเติมความทุกข์ความผิดพลาดของท่าน ที่สุดชาวราศีเมถุนเลือกที่จะปลีกวิเวกไม่อยากพบไม่อยากเจอเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ส่วนคนมากรักหลายใจเดือนนี้จะเจอปัญหาหนักคนโสดชาวราศีเมถุนรอบนี้ประตูความรักเกือบจะปิดตายหาใครเข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจนั้นค่อนข้างยาก มาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุครับ จะมีบาดแผลบริเวณหน้าแข้งและเท้าทั้งสองข้างเดินทางไปไหนให้ท่านระวังเหยียบพลาดตกท่อ เห็นไม้ปิดหลุมปิดท่ออยู่ อย่านึกว่าแข็งแรงครับเดินเข้าไปเหยียบไม้หักขาลงไปในท่อลงไปในหลุม บาดแผลฟกช้ำดีหน่อยก็แค่ถลอกถ้าร้ายอาจจะเป็นแผลฉกรรจ์ราศีเมถุนผู้อยู่ในแวดวงของการก่อสร้างซ่อมสร้างทุกประเภทต้องระมัดระวังกรณีนี้เป็นพิเศษนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดาวไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าอยากเสี่ยงแนะนำให้ไหว้พระสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบนบานศาลกล่าวสิ่งลี้ลับก็ได้ครับจึงจะทำให้ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จกับการเสี่ยงและถ้าอยากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่แนะนำให้ซื้อตอนกลางคืนไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ แผงที่ขายตอนกลางคืนตอนหัวค่ำนะครับเพราะดาวตัวตนอยู่มรณะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวทรัพย์สินอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ไปได้มาตรฐานเสียถ้าซื้อกลางวันแผงโล่งๆอันนี้เจ๊งอย่างเดียวครับ ซื้อกลางคืนเนี่ยไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองนะครับประมาณสักหกโมงเย็นถึงทุ่มสองทุ่มอะไรประมาณนี้ กับอีกทางหนึ่ง ดาวการเงินอยู่เรือนพันธุที่แปลว่าบ้าน แล้วเกตหมายเลขเก้าเนี่ยก็อยู่เรือนอริแปลว่ามีสิ่งลี้ลับแอบช่วยท่านอยู่จะเสี่ยงโชคให้ได้โชคลาภควรเสี่ยงที่บ้านแทงหวยออนไลน์ดีที่สุด หมายเลขที่ผมแนะนำตามข้อมูลที่มีเชื่อว่าน่าจะมาก็คือหมายเลข สุดท้าย แนะนำการทำบุญและปรับฮวงจุ้ยเสริมชะตาครับ ฮวงจุ้ยให้ปรับที่หลังบ้านหลังห้องทำให้โปร่งๆครับตามอิทธิพลของดาวอังคารที่อยู่หลังตำแหน่งเกิดถ้าหลังบ้านหลังห้องโปร่งดาวอังคารเคลื่อนไหวได้ ส่งผลให้ท่านกระตือรือร้น แก้ไขปัญหามองเห็นอุปสรรคก่อนก่อนอุปสรรคนั้นจะสร้างปัญหาให้กับท่าน ส่วนการทำบุญ แนะนำเกี่ยวกับแสงสว่างทั้งหมดตั้งแต่เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญค่าไฟค่าน้ำสำหรับวัดหรือสำนักสงฆ์ หรือนำธูปเทียนไม้ขีดไฟวางหน้าพระประธานในอุโบสถหรือสถานที่ที่ตั้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเขาเปิดโอกาสให้ผู้คนกราบไหว้ ทำบุญสิ่งเหล่านี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และขอแสงสว่างนำทางสู่ความรุ่งเรือง ขอได้รับความขอบคุณจากผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูความสุขความเจริญจงบังเกิดกับผู้ชมทุกท่านไม่มีโรคไม่มีหนี้สินมีแต่ทรัพย์สินเงินทองพอกพูนร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู